วันนี้เราจะมาทำขนมด้วยส่วนผสมเพียงแค่สองอย่างกันค่ะทุกคน เตาอบก็ไม่ต้องใช้นะคะ ง่ายสุดๆ เริ่มแรกก็เอานมข้นหวานไปเข้าเวฟนะคะ ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่อยากจะกิน เวฟเสร็จพอให้อุ่นๆ ก็ตักผงโกโก้ลงไปผสมได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบอีกเช่นกันนะคะ โถเถอไม่ต้องใช้แล้วค่ะ หยิบมาทำไมก็ไม่รู้ คนไปจนกว่ามันจะข้นนะคะ ถ้ายังข้นไม่พอเข้มไม่พอเราก็เติมโกโก้ไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งเข้มค่ะทุกคน พอมันเริ่มจับตัวกันแบบนี้นะคะ ก็เอาแรปมากางแล้วก็ตักใส่แรปได้เลยค่ะ เอาแรปคลุมไว้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เนี่ยทุกคนขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว พอแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอาโกโก้มาโรยบนที่ที่เราจะปั้นน้องนะคะ ป้องกันน้องข้าวเหนียวติดมือนะคะทุกคน พอปั้นกลมๆเสร็จแล้วก็เอามาคลุกโกโก้อีกรอบนึงค่ะ ให้เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วทุกคน มันคือโกโก้หนึบนั่นเองค่ะ หวานมัน น้ำตาลล้วนๆ กินเพลินมากๆ